ช่วงเรื่องรถเรื่องเล็ก
เราเป็น ธนาคารและก็ leasing ในเครือธนาคารแห่งแรก ที่นำเสนอสินเชื่อ รีไฟแนนซ์กับจำนำทะเบียนเนี่ยเป็นรูปแบบของสินเชื่อลดต้นลดดอกคงที่ตลอดสัญญา คือไม่ต้องกังวลว่าดอกเบี้ยของแบงก์จะขึ้นจะลง ดอกเบี้ยเนี้ยใช้ตลอดสัญญาไปเลยนะครับแล้วก็ขยายระยะเวลาให้ลูกค้าผ่อนได้เนี่ยยาวขึ้น เพื่อจะได้มีชีวิตที่เอกเขนกขึ้นนะครับจากเดิมที่ให้ผ่อนถึง5ปี60เดือนเนี่ยนะครับเราให้ผ่อนถึง72เดือนหรือ6ปี การให้วงเงินของสินเชื่อประเภทนี้จากเดิมเนี่ยประมาณ 80% ของราคาประเมินนะฮะ สำหรับ โครงการนี้เนี่ยนะครับที่เราจะออกมาใหม่เนี่ย ถ้าเป็นรถยี่ห้อชั้นนำเช่น Toyota Honda Isuzu Mercedes-Benz เนี่ยเราให้ถึง 100% ของราคาประเมินเลย นะครับแล้วถ้าเป็นลูกค้าเก่าของ K-Leasing ไม่ว่าจะซื้อรถใช้รถยี่ห้อไหนหรือผ่อนรถยี่ห้อไหนอยู่ ให้ 100% ของราคาประเมินไปเลยพร้อมกันนั้น รถที่เก่ามากๆเมื่อก่อนเราบอกว่าเรารับรถอายุไม่เกิน10ปี เราขยายให้ถึง17ปีเลยนะ หมายถึงว่ารถที่อายุถึง15ปี16ปีก็ยังเอามากู้ สินเชื่อรถช่วยได้รีไฟแนนซ์นะครับหรือว่าจำนำทะเบียนได้